สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าอาการติดสัตว์ของเด็กผู้บ้านนี้กันค่ะ น้องตัวนี้มีชื่อว่าเคิร์ดค่ะ ซึ่งบ้านเราเลี้ยงรวมกันกับลูกของเคิร์ดอีกสองตัว ก็คือจะมีตัวผู้ทั้งหมดสามตัวค่ะ ซึ่งสองตัวนั้นก็จะเป็นคนละคอกกันด้วย เราเลี้ยงด้วยกันมาประมาณหนึ่งปีได้ค่ะ ไม่มีพฤติกรรมการขู่หรือกัดกันเลย จนช่วงประมาณเดือนที่แล้ว น่าจะเป็นตัวลูกคอกที่สองค่ะ เริ่มมีอาการติดสัตว์ ไล่กัดตัวพ่อก็คือเคิร์ดทำให้ได้รับบาดแผลตามที่เห็นค่ะ มีแผลหลายจุดช่วงต้นขาและก้น แล้วก็หางขาดค่ะ ในเคสนี้เคิร์ดยังโชคดีที่ยังมีชีวิตรอด เพราะบางตัวก็กัดกันจนขิดเลยค่ะ เราก็ได้แยกเคิร์ดออกมาและใส่ยา ฉีดสเปรย์นาโน และใช้ยาเบตาดีนรักษาค่ะ ทาสลับกันหลายวันเลย คอยสังเกตอาการ แล้วก็ดูเคิร์ดว่าเขาซึมไหม เขากินข้าวได้ไหม สรุปว่าเคิร์ดก็ยังกินข้าวได้ค่ะ ไม่มีอาการซึมอะไรใดๆเลย เราก็รักษาและดูแลอาการไปจนสองอาทิตย์ค่ะ แผลก็เริ่มหายดี ขนก็เริ่มขึ้นค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาสร้างเหมือนเดิม แต่ไม่สามารถเลี้ยงรวมกันได้อีกค่ะ ส่วนการเลี้ยงของแต่ละบ้านก็จะแตกต่างกันนะคะ นิสัย dormouse ก็เช่นกันค่ะ บางตัวก็อารมณ์ร้ายตลอดเวลา จึงควรจับแยกเลี้ยงนะคะ ในกรณีเกิดการกัดกัน ถ้าแม่แม่บ้านไหนประเมินแล้วถึงขั้นวิกฤต ก็แนะนำให้พาไปหาหมอเฉพาะทางค่ะ ก็เป็นส่วนของ exotic นะคะ และแน่นอนว่าการเลี้ยงสัตว์ exotic จะมีค่ารักษาแพงกว่าสัตว์สามัญอื่นๆ เราควรศึกษาก่อนที่จะเลี้ยงด้วยนะคะ